การจากกันมีสองอย่าง คือจากกันตอนเป็น กับการจากกันตอนตาย คนเราอยู่กันเพื่อจาก อยู่กันเพื่อพลัดพราก น้ำตาแห่งการพลัดพราก พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่เสียอีก ผมเคยบวชมาห้าพรรษา เห็นถึงการพลัดพรากมานักต่อนักแล้ว ไปสวดศพไปเห็นศพที่เขาพามาเป็นๆ เขาพามาตอนตายแบบเน่าเปื่อยมาเยอะต่อเยอะต่อนักต่อนักแล้ว เห็นมามากมาย เห็นถึงการสูญเสีย มีศพหนึ่งศพตอนนั้น ผมอยู่วัดอุดม ผมนั่งสวดเป็นรองคอ รองจากมหาปรริญญาแปดเป็นหัวเตียง ผมนั่งดูก็ยกศพเข้าวัดมาตั้งแต่วันแรกเลย โอ้โห เป็นคนหนุ่มวัยประมาณยี่สิบแปดปีได้ ญาติพี่น้องร้องไห้เศร้าโศกเสียใจ เพราะเขายังหนุ่มยังแน่น เขาคงจะเป็นคนดีน่าดูตอนมีชีวิตอยู่ ญาติพี่น้องเศร้าโศกเสียใจ ร้องโอดครวญเป็นการใหญ่ว่า ขอได้เห็นหน้าเป็นครั้งสุดท้าย ขอเปิดหีบศพขอดูหน้าเป็นครั้งสุดท้าย ผมดูแล้วผมสงสารมาก ผมกระซิบคุยกับมหาปรริญญาแปดที่เป็นหัวเตียงว่า น่าสงสารนะครับ งานนี้ เพราะผมนั่งอยู่ใกล้ชิดด้วย มหาปรริญญาแปดบอกนั่นแหละครับ ทางโลกเขาไม่มีการทำใจล่วงหน้ากับการพลัดพราก เขาเลยเป็นทุกข์ เพราะเขาไม่ได้ปฏิบัติธรรมที เขาเลยเป็นทุกข์ครับผม นั่นแหละ ก็เห็นถึงการสูญเสียว่าโอ้เนี่ยคนเราเนาะ ถ้ามีความยึดมั่นถือมั่นมาก ไม่มีการทำใจล่วงหน้า ทุกข์น่าดูนะ เมื่อสิ่งที่เรารักต้องพลัดพรากกัน จากกันไป ยิ่งยุคโควิดแบบนี้โอ้โห คนตายกันเหมือนใบไม้ร่วง โควิดสายพันธุ์ใหม่มาอีก มันทะลุแมสอีก แมสก็ป้องกันไม่อยู่แล้วสมัยนี้ ดูเหมือนมันจะเหนือการควบคุมแล้ว สิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าได้รู้ไว้ก่อนแล้วครับ รู้ก่อนแล้วครับ พระพุทธเจ้าบอกว่าโลกนี้ต่อไปจะมีโรคระบาด คนจะหายจากโลกนี้ตายจากโลกนี้ประมาณครึ่งต่อครึ่งอ่ะ จะเหลือแต่คนดี มีศีลมีธรรม คนชั่วก็จะไปกับโรคระบาดนั่นแหละ พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ก่อนหน้านี้แล้ว โลกนี้อ่ะ เห็นไหมที่ไปเกิดอ่ะ ไปเกิดกับแหล่งอโคจร ทั้งนั้นเลย โดยส่วนใหญ่ แต่บางคนเหมือนแฟนผมก็ชอบแย้งว่าทำไมไปเกิดกับ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมล่ะ ผมก็ให้เหตุผลให้เขาฟังว่า แสดงว่าสำนักปฏิบัติธรรมนั้นน่ะ ปฏิบัติไม่จริง ปฏิบัติไม่ดี เลยไปเกิดไม่ได้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ อืม อาจจะมุ่งแสวงหาลาภ เขาเลยไปติดโควิด แต่ถ้าปฏิบัติจริง ปฏิบัติดี ไม่ต้องกลัวโควิดเลย โลกนี้มันไม่เอาคนดี มันมาเอาคนชั่ว อ่า พระพุทธเจ้ารู้ก่อนแล้วครับ เลยตรัสไว้ การเกิดขึ้นตั้งอยู่เป็นท่ามกลาง และก็เสื่อมสลายดับไปในที่สุด มีภพมีจากมีรักมีเลิก เป็นธรรมดา เราไม่ควรทำอะไรให้เป็นที่รัก เพราะการพลัดพรากจากบุคคลหรือสิ่งของซึ่งเป็นที่รัก มันเป็นความทุกข์ทรมาน ผมศึกษาเรื่องราวในครั้งพุทธกาล เป็นเรื่องราวที่ทุกข์ทรมานมากเลยครับ ในอดีตกาลณกรุงพาราณสี มีหญิงชื่อหญิงคนหนึ่งชื่อว่านางปตาจารา เกิดเป็นลูกของเศรษฐี นางไปพบรักกับสามีซึ่งเป็นคนยากจนเข็ญใจ เป็นคนรับใช้ แต่เมื่อเกิดความรักกันแล้ว ฐานะทางสังคมอะไรก็ไม่เกี่ยว เศรษฐีรับไม่ได้ที่ลูกสาวไปรักกับคนรับใช้ แต่ปตาจานาก็เลือกที่จะอยู่กับเขาเอง หนีออกจากเรือนของเศรษฐี เลือกไปใช้ชีวิตกับคนรับใช้คนยากจนเข็ญใจ สุดท้ายภรรยาปตาจาราก็ท้องกับคนยากจนเข็ญใจ มีบุตรด้วยกันสองคน ปตาจาราถือว่ามีบุตรกับคนรับใช้สองคนแล้ว คิดว่าจะพาบุตรมาให้เศรษฐีกับญาติดู อาจจะเห็นความน่ารักของบุตรแล้วจะรับได้กับลูกเขยที่ยากจนกว่า ก็เลยพาเดินทางมา ในระหว่างที่เดินทางจะไปเมืองพาราณสีไปบ้านเศรษฐี สามีของปตาจาราโดนงูกัดตายที่จอมปลวก ปตาจาราเศร้าโศกเสียใจมาก ร้องไห้ด้วยความเศร้าโศกเสียใจมากว่า สามีมาโดนงูกัดตายที่จอมปลวก หลังจากนั้นปตาจาราก็เดินต่อไป ไม่เหลือที่พึ่งอะไรแล้ว เพราะสามีตายแล้วกะกลับไปหาเศรษฐีกับครอบครัว ฝนก็ตกมาอย่างหนัก ปตาจาราอุ้มลูกทั้งสอง ให้หลบฝน เอาหลังสู้ฟ้าเอาหน้าสู้ดิน จนกว่าฝนจะแรง เพื่อปกป้องลูกทั้งสอง ไม่ให้โดนฝน แล้วปตาจาราก็จะข้ามแม่น้ำลำธาร เพื่อจะไปหา ที่เมืองพาราณสี พอจะข้ามแม่น้ำลำธารก็ ลูกคนหนึ่งก็ โดนเหยี่ยวฉกไปกิน นางเสียใจมาก ส่วนอีกคนก็ หลุดมือจมน้ำตาย
Three,
นางเสียลูกทั้งสองในเวลาเดียวกัน นางแทบบ้าเลยนางร้องไห้ตลอดทางว่า
go!
สามีมาโดนงูกัดตายที่จอมปลวก
เห็น
ลูกทั้งสองโดนเหยี่ยวกัดตายคนหนึ่งโดน จมน้ำตายไปคนหนึ่ง นางแทบเป็นบ้า ระหว่างทางที่นางเดินไปจะถึงบ้านของเศรษฐี มีคนบอกว่า
Go
บ้านของเศรษฐี
five seven
เมื่อคืนที่พายุเข้าฝนฟ้าถล่มมา
nine.
ทุกคนในครอบครัวของนางปตาจารา โดนบ้านถล่มทับตายหมดเลย ไม่เหลือใครสักคน นางแทบเป็นบ้านางร้องไห้คร่ำครวญเป็นการใหญ่ว่า สามีโดนงูกัดตายที่จอมปลวก ลูกทั้งสองโดนเหยี่ยวกัดไปกิน จมน้ำตายหนึ่งคน พ่อและแม่พี่น้องต่างๆคนในครอบครัว โดนเรือนทับถล่มตาย นางร้องไห้สารพัดสารเพ เสื้อผ้าก็ไม่ใส่แทบเป็นบ้า
Go
คนผ่านไปผ่านมาเห็นนางว่าเป็นบ้าแล้วบางคนถึงขั้น
สี่
เขวี้ยงลูกหินใส่นาง คิดว่านางเป็นบ้าแล้ว ร้องไห้ทีโปยทีปายเป็นการใหญ่ แต่นางมาเจอองค์พระศาสดา
Three,
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
four, five,
พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมแก่ปตาจาราว่า
one, two,
ปตาจาราผู้เป็นแปลว่าปิยชนซึ่งเป็นที่รัก
seven, eight,
ทุกคนที่เป็นที่รักของนางได้จากนางไปทีละคนทีละคนแล้ว
two,
แล้วตัวนางจะรอช้าอยู่ทำไม
three,
ให้รีบเข้ามาหันหาทางธรรมมาปฏิบัติธรรม
บูดบูดบูด
ก่อนจะถึงของคิวนาง
ชื่อแค่รถไฟนี้รถไฟนี้
หลังจากนั้น ปตาจาราดวงตาเห็นธรรมก็ได้บวชเป็นภิกษุณี
ไป ไหนไกล เว้ย
สำเร็จอรหันต์เหมือนกันสำหรับนางปตาจารา เจอความทุกข์เจอความพลัดพราก
นี่มา
จนถึงที่สุด
ไฟนี่มา ลงวาง
นี่ครับเรื่องนี้ถือว่าเศร้าโศกเสียใจมากเลย
ไฟนี้ มาแล้วรถไฟนี้
การสูญเสียของนางปตาจาราเนี่ย
มาแล้ว
สูญเสียเสียใจมากเลย
มาแล้ว รถไฟนี้มาแล้ว
ผมขอจบด้วยเพลงนี้นะครับผมเป็นเพลงของปานธนพรซึ่ง
รถไปไม่ได้ ไปไม่ได้อีกแล้
แฟนผมส่งมาให้ผมเพลงนี้ถือว่าเป็นธรรมะชั้นสูงเหมาะกับยุคโควิดเลยครับผม
ว อืม อืมเดี๋ยวไปไม่ได้อีกแล้ว
ลิน น้ำตาท่วมท้น
เลย
ความทุกข์ทนไม่หายไป
รถไฟได้รถไฟไม่ได้
จำรู้เตือนจากเศร้า
เออ เอ อไปไม่ได้ เออไปไม่ได้เออไป
โศกเสียใจ
เออไปไม่ได้ต้องหา
มองให้ทัน การจากลา
มันได้รถสีแดง
ตราบที่ทุกการกำเนิดยังเกิดขึ้นมา
รถไฟ รถไฟแดงรถไฟแดง
ย่อมพบกับการจากลาให้เราคู่เคียงกัน
รถไฟแดงไม่มี ไม่มีทาง รถนี้มารถนี้มารถ
จะจากเป็น หรือตาย
นี้ มาถึง
สุดท้ายคือพลัดพรากกัน
เลย ไปไม่ได้อีกแล้ว
ไม่ต่างกัน ถึงใครจะรักมากปานใด
นี่สีแดงไปไม่ได้อีกแล้ว สีแดงไปไม่ได้อีกแล้ว
ให้เธอเฝ้ามองความตายด้วยรัก
แดงไปไม่ได้อีกแล้ ว
ว่าสักวันคงต้องมาถึง
แดงไปไม่ได้ แล้วเขียวไม่
ความพลัดพรากเป็นเพียงเรื่องหนึ่งซึ่งธรรมดา
เขียวไป เขียวไป เขียวไปเขียว
ก่อนกายสลายหรือตายจากนี้
ไม่มีเลย รถดีรถนี้
หนึ่งชีวิตที่ม
ทองี
ย่อมรู้ค่า
เลยทอง มาทั้งหมด
ให้ทุกลมหายใจที่เกิดมาใช้ปัญญาคือการดับทุกข์ให้ตายลงในหัวใจ
เธอมาเอาเธอออก เธอไปไม่ได้อีกแล้ว
จะมีความทุกข์การล่ำลาคือความเข้าใจ
ไป เธอไปไม่ได้อีกแล้ว
อาจจะมีทะเลน้ำจา
เสียเล ย
อีกต่อไป
ไปไม่ได้ เธอไปไม่ได้อีกเลย